สวัสดีค่ะ งานนี้เราเลือกใช้เชือกฟอกเส้นเล็ก จะทำให้ไม่ร้อนอบอ้าวเวลาสวมใส่ และใช้เข็มขนาด 3.5 มิลตลอดการทำงานค่ะ เราเริ่มจากการทำส่วนด้านบนของหมวกกันค่ะ เริ่มด้วยการทำเงื่อน ขึ้นโซ่ 4 โซ่ จากนั้นให้ทำเลื่อนห่วงเข้าไปที่โซ่ตำแหน่งแรก เพื่อทำเป็นวงแหวนขึ้นมา จากนั้นเราเริ่มแถวแรกด้วยการขึ้นโซ่ 2 แล้วทำดับเบิลโครเชต์ลงไปตรงกลางของวงแหวนทั้งหมด 12 ครั้งค่ะ เมื่อครบแล้วให้ทำเลื่อนห่วงจบแถว โดยแทงเข็มเข้าไปที่ดับเบิลโครเชต์หลักแรกที่เราขึ้นไว้ค่ะ แถวที่ 2 ขึ้นต้นโซ่ 2 จากนั้นให้ทำดับเบิลโครเชต์2ครั้งลงไปในหลักเดียวกัน ขอเรียกแบบนี้ว่าการเพิ่มหลักนะคะ หรือการ increase หลักแรกก็คือจุดที่เราเลื่อนห่วงไว้ค่ะ ทำเช่นนี้ไปจนรอบทุกหลักเลยนะคะ เมื่อครบรอบแล้วให้ทำเลื่อนห่วงจบแถว โดยแทงเข็มเข้าไปที่ดับเบิลโครเชต์หลักแรกเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปแถวที่ 3 เริ่มด้วยการขึ้นโซ่ 2 หลักแรกให้ทำ double crochet 1ครั้ง หลักต่อไปทำการเพิ่มหลักก็คือ double crochet 2ครั้งลงไปในหลักเดียวกัน double crochet 1ครั้ง สลับกับการเพิ่มหลัก นับเป็น 1 เซต ให้ทำเช่นนี้ทั้งหมด 12 เซต ก็จะครบรอบพอดีค่ะ เมื่อครบรอบแล้ว ทำเลื่อนห่วงจบแถวค่ะ แถวที่ 4 ขึ้นต้นโซ่ 2 หลักแรกทำการเพิ่มหลัก ก็คือ double crochet 2ครั้งลงไปในหลักเดียวกัน ตามด้วย double crochet อีก 2 ครั้ง หลักละ 1 ครั้ง อันนี้นับเป็น 1 เซตค่ะ pattern ก็คือเพิ่มหลัก 1 ครั้ง double crochet 2 ครั้ง ทำเช่นนี้ไปจนรอบจะได้ทั้งหมด 12 เซตพอดีค่ะ เมื่อครบรอบก็เลื่อนห่วงจบแถวค่ะ แถวที่ 5 เริ่มต้นด้วยโซ่ 2 เช่นเดิม pattern รอบนี้เริ่มด้วยการทำ double crochet 3 ครั้งค่ะ หลักละ 1 ครั้ง แล้วตามด้วยการเพิ่มหลักอีก 1 ครั้ง นับเป็น 1 เซตค่ะ ทำเช่นนี้จนรอบจะได้ทั้งหมด 12 เซตด้วยกันค่ะ เมื่อครบรอบก็เลื่อนห่วงจบแถวค่ะ แถวที่ 6 ขึ้นต้นโซ่ 2 แพทเทิร์นรอบนี้หลักแรกเริ่มด้วยการเพิ่มหลัก แล้วตามด้วย double crochet อีก 4 ครั้งหลักละ 1 ครั้ง นับเป็น 1 เซตค่ะ ทำเช่นนี้โดยรอบก็จะได้ 12 เซตเหมือนเดิมค่ะ เมื่อครบรอบก็เลื่อนห่วงจบแถวค่ะ ที่จุดนี้เดี๋ยวเรามาลองวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของงานดูนะคะ ได้มาที่ประมาณ 6 นิ้วค่ะ แม่นกทำใส่เองต้องการไซส์ที่ประมาณ 6 นิ้วครึ่ง เดี๋ยวเราจะถักต่ออีกรอบนึง แต่ถ้าใครต้องการถักไซส์เด็กก็หยุดที่จุดนี้ได้เลยค่ะ รอบสุดท้ายรอบที่ 7 ขึ้นต้นด้วยโซ่ 2 เซตแรกเริ่มด้วย half double crochet 5 ครั้งหลักละ 1 ครั้ง การทำ half double crochet ก็คือการพันหัวเข็ม แล้วดึงไหมลอดห่วงมาทีเดียว 3 ห่วง เช่นนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการเพิ่มหลักอีก 1 ครั้ง นับเป็น 1 เซต ทำเช่นนี้จนรอบเลยค่ะ ซึ่งที่แม่นกเลือกทำ half double crochet เพราะว่าต้องการเส้นผ่าศูนย์กลางเพิ่มมาแค่ครึ่งนิ้ว แต่ถ้าใครศีรษะใหญ่สามารถทำเป็น double crochet ได้เลยนะคะ เมื่อครบรอบก็เลื่อนห่วงจบแถวค่ะ ตอนนี้ได้เส้นผ่าศูนย์กลางมาที่ 6 นิ้วครึ่งนิดๆถือว่าโอเคแล้วค่ะ ต่อไปเรามาทำส่วนของตัวหมวกกันค่ะ แถวที่ 8 ขึ้นต้นด้วยโซ่ 1 แล้วทำ half double crochet หลักละ 1 ครั้ง โดยแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านหลังนะคะ ในรูปแบบนี้ค่ะ ทำไปจนรอบเลยค่ะ หลักละ1ครั้งค่ะ พอครบรอบ ก็เลื่อนห่วงจบแถว จะเห็นว่างานของเราเริ่มงุ้มลงแล้วนะคะ แถวที่ 9 ให้ขึ้นโซ่ 4 จากนั้นเราจะข้าม1หลัก ทำดับเบิลโครเชต์3ครั้ง หลักละ1ครั้งค่ะ แล้วตามด้วยโซ่1ข้าม1หลัก ทำดับเบิลโครเชต์3ครั้ง โซ่1ข้าม1หลัก ดับเบิลโครเชต์3ครั้ง ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนครบรอบค่ะ เราจะจบรอบด้วยดับเบิลโครเชต์3ครั้งนะคะ จากนั้นก็เลื่อนห่วงจบแถว โดยแทงเข็มเข้าไปที่โซ่หลักที่3ค่ะ ต่อไปแถวที่10ขึ้นโซ่2ทำดับเบิลโครเชต์3ครั้งลงไปในช่องว่างค่ะ แบบนี้นะคะ ตามด้วยโซ่1ข้ามไป3หลัก และทำดับเบิลโครเชต์3ครั้งลงไปในช่องว่างถัดไปค่ะ ทำซ้ำในรูปแบบนี้จนครบรอบนะคะ เราครบรอบด้วยโซ่1จากนั้นก็เลื่อนห่วงจบแถวค่ะ โดยแทงเข็มเข้าไปที่ดับเบิลโครเชต์หลักแรกนะคะ ที่เราขึ้นไว้ ต่อไปแถวที่ 11 ขึ้นโซ่ 4 ข้าม 3 หลัก ทำ double crochet 3 ครั้งลงไปในช่องว่าง แบบนี้ค่ะ ตามด้วยโซ่ 1 ข้ามอีก 3 หลัก double crochet 3 ครั้งลงไปในช่องว่างถัดไป ทำซ้ำแบบนี้ไปจนครบรอบเลยค่ะ แถวที่ 12 13 14 เราจะทำซ้ำในรูปแบบเดียวกับแถวที่ 10 กับ 11 นะคะ พอครบ 14 แถวเป็นอันจบในส่วนของตัวหมวก ต่อไปจะเป็นส่วนของปีกหมวก ซึ่งแม่นกจะสลับใช้ไหมอีกสีหนึ่ง ถ้าใครไม่ต้องการเปลี่ยนสีไหมก็ถักต่อได้เลยนะคะ เราจะเปลี่ยนสีไหมก่อนการเลื่อนห่วงจบแถวเสมอค่ะ แถวนี้ก็คือในจังหวะที่เราขึ้นโซ่ 1 นะคะ แล้วถึงค่อยทำการเลื่อนห่วงจบแถวค่ะ แถวที่ 15 เป็นแถวเริ่มต้นของปีกหมวก ขึ้นต้นโซ่ 2 ส่วนไหมอีกสีหนึ่งยังไม่ต้องตัดนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้ใช้ต่อค่ะ หลังจากโซ่ 2 ทำ double crochet 5 ครั้ง หลักละ 1 ครั้ง โดยแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านหน้าแบบนี้นะคะ ทำ double crochet ค่ะ แทงเข็มที่ห่วงหน้าเท่านั้นค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นทำการเพิ่มหลักด้วย double crochet 2ครั้งลงไปในหลักเดียวกัน นับเป็น1เซตค่ะ ทำซ้ำเช่นนี้ไปจนครบรอบนะคะ double crochet 5ครั้ง ตามด้วยเพิ่มหลัก1ครั้ง โดยแทงเข็มไปที่ห่วงด้านหน้าเท่านั้นค่ะ ตอนครบรอบเราจะจบด้วยการเพิ่มหลักค่ะ double crochet 2ครั้งในหลักเดียวกัน แล้วในจังหวะสุดท้าย จังหวะนี้นะคะ ช่วงก่อนที่เราจะต้องเลื่อนห่วงจบแถว เราจะเปลี่ยนเป็นไหมอีกสีหนึ่งที่เราทิ้งค้างเอาไว้เอาขึ้นมาใช้ได้เลยค่ะ จากนั้นถึงค่อยทำการเลื่อนห่วงจบแถวค่ะ ด้วยไหมอีกสีหนึ่ง แถวถัดไปแถวที่ 16 ขึ้นต้นด้วยโซ่2 pattern จะเริ่มด้วย double crochet 6ครั้งหลักละ1ครั้ง แถวนี้เราแทงเข็มแบบปกติ โดยการแทงทะลุทั้งสองห่วงได้เลยค่ะ จากนั้นตามด้วยการเพิ่มหลักอีก1ครั้ง ก็คือ double crochet 2ครั้งในหลักเดียวกัน นับเป็น1เซตค่ะ ทำซ้ำจนครบรอบเลยค่ะ double crochet 6ครั้ง ตามด้วยการเพิ่มหลัก1ครั้งค่ะ ตอนครบรอบก็จบด้วยการเพิ่มหลักอีก1ครั้ง และเช่นเดิมค่ะ ในจังหวะก่อนที่จะทำการเลื่อนห่วงจบแถว จังหวะนี้เราจะเปลี่ยนเป็นไหมอีกสีหนึ่งค่ะ แล้วก็เลื่อนห่วงจบแถวได้เลยค่ะ แถวที่ 17-18 เราจะทำเหมือนกันด้วยการขึ้นโซ่2แล้วทำ double crochet หลักละ1ครั้งไปจนรอบ โดยแม่นกจะใช้ไหมแถวละสีนะคะ พอครบรอบแล้ว ก่อนที่จะเลื่อนห่วงจบแถว แม่นกเปลี่ยนไหมเป็นอีกสีหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำเลื่อนห่วงได้เลยค่ะ แถวที่ 19 เป็นแถวสุดท้ายค่ะ เริ่มด้วยโซ่1แล้วให้ทำ single crochet ค่ะ หลักละ1ครั้งจนรอบ พอครบรอบที่หลักสุดท้ายแล้ว ก็ตัดไหมได้เลยค่ะ ใช้เข็มเก็บงานให้เรียบร้อย ด้วยการแทงเข็มเข้าไปที่ใต้ห่วงของหลักแรก แล้วก็ย้อนมาแทงที่ห่วงหลังของหลักสุดท้าย แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ลายออกมาที่ดูสวยงามเรียบร้อยเหมือนกัน จากนั้นก็เก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ ตัดและเก็บซ่อนปลายไหมที่เหลือทุกจุดให้เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เราก็ได้หมวกสวยๆมาพร้อมใช้งานแล้วค่ะ